คุยเล่นเกนชิน เป็นรายการพอดแคสต์สำหรับพูดคุยเทคนิค อัปเดตข่าวสารของเกม Genshin Impact รายการนี้ไม่มีภาพสามารถฟังระหว่างเล่นเกมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเล่นเกนชิน หัวข้อในวันนี้คือ ตู้ rate up ครั้งหน้า ตู้น้อง Klee นะฮะ ที่มาพร้อมกับสีดาวสามตัว คือโนเอล ซิงเฉียว ซูโครส น่าเปิดหรือไม่ สำหรับคำถามที่ว่า อวยตัวนั้นตัวนี้เปิดดีไหมครับ คำตอบคือถ้าคุณอวยเปิดไปนะครับ ตู้ rate up ที่มีตัวอวยเนี่ย เปิดให้ดาวเต็มครับ คุ้มอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่อวย เน้นการใช้งาน มันก็ต้องพิจารณากันเพิ่มเติมหน่อยครับ เริ่มกันที่ตัวแรกครับ ห้าดาวหน้าตู้น้อง Klee น่าเปิดหาไหม ถ้าเกิดคุณต้องการตัว damage เวอร์วังอลังการเป็น damage หลักของทีม น้อง Klee ไม่น่าเปิดหา แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ตัว support damage ให้กับทีม โดยเฉพาะทีมที่เล่น combo ธาตุน้อง Klee น่าเปิดนะผมทำไมถึงบอกว่าน้อง Klee เหมาะกับทีมที่น่าเล่น combo ธาตุเพราะทุกการโจมตีของน้อง Klee เป็นการสร้างสถานะไฟใส่ศัตรูทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill Jumpty Dumpty Ultimate Spark and Splash อันนี้ก็ทำให้ศัตรูติดไฟหมดเลย เมื่อศัตรูติดธาตุไฟหมด เราก็สามารถเอาตัวที่ทำ combo ธาตุแรงๆ มาทำ combo ต่อได้ เช่น โมนาสายความชำนาญธาตุ ฟิสสายความชำนาญธาตุพวกนี้ครับ จะ combo overload combo ระเหยเนี่ย ก็สบายเลยเพราะว่าน้อง Klee เนี่ย จุดไฟให้สนามรบไปแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดถามว่าน้อง Klee น่าเล่นกับทีมแบบไหน ทีมแบบไหนน่าเปิดหาน้อง Klee คือทีมที่คุณมีธาตุอื่นที่ไม่ใช่ไฟอ่ะ เป็นตัวปิด combo ธาตุอยู่แล้ว รออยู่ ต้องการตัวที่ทำให้ศัตรูติดไฟได้ดีๆ เข้ามาอยู่ในทีม น่าเปิดหาน้อง Klee ครับ คือถ้าเกิดถามในหมู่ตัวไฟทั้งหมดเนี่ยฮะ ไม่จะเป็นเบนเน็ต ดีลัก แอมเบอร์ เซียงหลิงเนี่ย ตัวที่เปิดธาตุไฟ ใส่ศัตรูแล้วรอเพื่อนมาปิดงานได้ดีที่สุดครับ ตอนนี้คือน้อง Klee น้อง Klee นี่เป็นเหมือนกับลิซ่าของธาตุธาตุไฟครับ แถมเป็นห้าดาวด้วย เพราะอย่างที่บอกไปทุกการโจมตีทำให้ศัตรูติดไฟหมด ถ้าทีมเรามีตัว combo ธาตุแรงๆ อย่างโมนา อย่างฟิช ที่อัพชำนาญธาตุเยอะๆแล้วเนี่ย เปิดหาน้อง Klee ครับ คุ้ม แต่ถ้าเกิดต้องการใช้น้อง Klee เป็นตัว damage หลักๆของทีม แบบเฮ้ยไม่มีดีลักใช้น้อง Klee แทนได้ไหม ไม่ work ครับ ถ้าต้องการ damage หลักจริงๆ ดีลัก work กว่า Klee เป็น support damage นะครับ ดังนั้นถ้าใครหา support damage อยู่ เปิดหาน้อง Klee คุ้ม ถ้าเกิดไม่ต้องการตำแหน่งนี้อาจจะต้องข้ามนะครับตู้นี้ ถัดจากตัวห้าดาวมาดูตัวสี่ดาวกันบ้างครับ สี่ดาวตัวแรกที่ขอพูดถึงคือซิงเฉียว เป็น support damage ธาตุน้ำครับผม ถ้าถามว่าซิงเฉียวเนี่ยน่าเปิดหาไหม คำตอบคือกลางๆ เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ครับ เพราะว่าซิงเฉียวเนี่ย damage ไม่ได้จัดจ้านแบบตัวอย่างโมนา แต่ ก็ไม่ได้ heal แบบ ยิ่งใหญ่แบบบาบาร่าเออบาบาร่ามัน sup เต็มตัวมัน heal แบบแหลกๆเลยอะ เลือดเลือดหมดปุ๊บกด Q แล้วเลือดเต็มแต่ซิงเฉียวเนี่ยไม่ได้ heal เพื่อนเก่งขนาดนั้น เป็นตัวที่กึ่งๆมากๆครับ damage กายภาพก็ได้ damage ธาตุน้ำก็ได้ combo ธาตุก็ได้ support เพื่อนด้วยการ heal ก็ได้บ้าง ดาบมันช่วย heal ได้อยู่ แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับ เป็นตัวที่เป็ดมากๆครับ คือเป็นทั้งชายและหญิงไม่ใช่ครับผม เป็นตัวที่เป็ดมากๆคือทำได้ทุกอย่างอะแต่ไม่ได้ดูโดดเด่นสักอย่างเลย ถ้าเกิดหาเหตุผลว่าจะเปิดซิงเฉียวคืออะไร ผมนึกไม่ออกนอกจากคำว่าอวยอะ คือ อย่าง โมนาเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ยโอ้โห damage แน่นอน ตุ้มตามตุ้มตามบาบาร่าเนี่ยเอามา sup เพื่อนแน่นอน heal กันแบบเบิ่มเบิ่ม แต่ซิงเฉียวเนี่ย มันกึ่งทุกอย่างนะครับ มันจะ sup ก็ไม่สุด จะ damage ก็ไม่สุด combo ธาตุก็ไม่สุดดังนั้นครับ ถ้าถามว่าซิงเฉียว น่าเปิดหาไหม รู้สึกว่าไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะตัวนี้ แต่ถ้าอวยอีกเรื่องอย่างที่บอกถ้าอวยก็เปิดไปเถอะ แต่ถ้าเกิดการใช้งานเนี่ยซิงเฉียวไม่ค่อยน่าเปิดครับ ตัวนี้ สี่ดาวตัวถัดมาครับโนเอล โนเอลเนี่ยเหตุผลในการเปิดหา จะไม่เหมือนกับตัวอื่นเลยนะ เพราะทุกคนมีโนเอลกันอยู่แล้ว ดังนั้น เหตุผลที่ต้องเปิดหาโนเอลคือ ต้องการ ปลดกลุ่มดาวหรือเปล่า มาดูนะครับว่าถ้าเกิดโนเอลปลดกลุ่มดาวแรกจะได้อะไร จะ skill I got your back ครับ เมื่อ ใช้ Breastplate ก็คือ skill กางโล่กับ Sweeping Time ที่ดาบเรืองแสงยาวๆครับ พร้อมกัน ผลของ Breastplate ที่จะ heal เพื่อนเนี่ย จากปกติที่สุ่มมีโอกาส heal บ้างไม่ heal บ้างเนี่ย มันจะทำการ heal อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แปลว่าถ้าคุณต้องการใช้โนเอลเป็นตัว tank และ support ได้อย่างเต็มที่เนี่ย คุณต้องปลดกลุ่มดาว ถ้าคุณไม่ปลด โนเอลจะไม่สามารถ heal เพื่อนได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณปลดกลุ่มดาวแล้วโนเอลได้ ผลของ I got your back ที่มาจากการปลดกลุ่มดาวแล้ว เมื่อใช้ท่ากางโล่กับ ultimate พร้อมกัน ทุกครั้งที่โนเอลฟันโดนศัตรู จะทำการ heal เพื่อนทั้งทีมครับผม ดังนั้น ถ้าคุณเล่นโนเอลเป็นตัวหลัก ชอบน้องโนเอล และอยากจะทำให้โนเอลเนี่ยเป็น tank support ที่สมบูรณ์แบบ คุณควรเปิดตู้นี้เพื่อหาโนเอลมาปลดกลุ่มดาวอย่างน้อยหนึ่งขั้นครับผม ส่วนใครที่อวยหนักๆ จะเปิดจนเอากลุ่มดาวเต็ม อันนั้นตามสะดวก แต่ถ้าถามว่าโนเอลเนี่ยปลดกลุ่มดาวแค่กลุ่มเดียวพอไหม ค่อนข้างจะพอครับผม คือใช้งานได้สวยๆแล้วปลดได้กลุ่มดาวเดียวพอ ขอแค่ซ้ำตัวเดียวพอ ดังนั้นครับ ถ้าเล่นโนเอลใช้เป็นตัวหลัก เป็นตัวสำคัญในทีมเนี่ย ควรปลดอย่างน้อยหนึ่งดาว ตู้นี้น่าเปิด แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้เล่นโนเอล ไม่ได้ต้องการปลดกลุ่มดาวเพื่อมาเป็นตัว tank support ในทีม ก็ข้ามไปอีกเช่นกันครับผม ตัวสุดท้ายระดับสี่ดาวของตู้ครับ คือน้องซูโคสธาตุลม ตัวนี้เนี่ย จุดตัดสินว่าควรเปิดหาหรือไม่ต้องเปิดหา มีอยู่เพียงข้อเดียวครับ ทีมคุณเน้น combo ธาตุหนักแค่ไหน ถ้าทีมคุณเป็นทีมที่ต้องใช้ combo ธาตุทำ damage เป็นหลัก สับตัวเป็นประจำ combo ธาตุตลอดเวลา ซูโคสเป็น support combo ธาตุที่ต้องมีครับ เพราะน้องสามารถเพิ่มความชำนาญธาตุให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ถ้าเกิดทีมของคุณเน้น damage กายภาพ เช่นเลเซอร์ฟันยับยับ หรือว่าไม่ได้เน้น combo ธาตุมาก สับออกมา combo ธาตุเป็นแค่ damage เสริม damage หลักมาจากการใช้ skill การโจมตีปกติซะมากกว่า ซูโคสไม่จำเป็นครับผม ดังนั้นครับ ถามตัวเองก่อนที่จะเปิดหาซูโคส ทีมเล่น combo ธาตุหนักแค่ไหน ถ้าเล่นหนักมาก เป็น damage หลัก ไม่มี combo ธาตุแล้วฆ่าศัตรูไม่ได้ ซูโคสควรเปิดหาอย่างที่สุด แต่ถ้าทีมของคุณก็ไม่ต้องแคร์ combo ธาตุมาก มีก็ดี ไม่มีไม่เป็นไร ไม่ต้องเปิดหาซูโคสนะผม ไม่ได้จำเป็นกับทีมเราขนาดนั้น โอเคครับ และนี่ก็คือการสรุปความน่าเปิดหาของตัวละครในตู้น้อง Klee rate up วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้อย่างง่ายๆ ถ้าใครถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไว้ ส่วนใครมีคอมเมนต์อยากสอบถามหรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิญได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เราจะมาคุยกันสำหรับวันนี้ครับ รายการคุยเล่นเคนยินก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย